เฮ้ยเฮ้ย สวยไอเซอร์สวยสวย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นจะเป็นวูปักนะฮะวูปักจริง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 พอมาตรงนี้ปั๊บ เอา เอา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 สวยเอา มีวิธีการอีกอย่างนะฮะคือเหมือนเราจะต้องสลับอ่ากับเพื่อนในทีมอะแบบว่าเพื่อนตอนแรกนะพี่ก็จะเลือกกดรถไปก่อนใช่ไหมเพื่อนก็จะแบบว่าขี่รถขี่รถคันเดียวมากับพี่อะอ่าพอผ่านไปสักแป๊บก็เพื่อนกดพี่ก็ขี่ไปด้วย get ไหมเออเหมือนสลับแบบเนี้ยพี่ว่าไปได้ไวนะซึ่งรถมันก็น่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบวิอ่ะพี่ว่ามันรี cooldown อ่ะเคยได้นายขอเอ้ยเฮ้ยได้ซุปเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าซุปสองตัวนี้จะเป็นซุปไก่สกัดหรือไม่ <laughs> ซุปเปอร์ซุปไปซุปบนกับซุปล่างนี่คือซุปเปอร์ปัก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุปซุปมีถึงสามตัวด้วยกันเลยเหรอมามามาเริ่มซุปเปอร์ปักกัน เอาเอาเอา อ๋อรีบรีบขึ้นมารีบรีบขึ้นมาเออเออเออพุ่ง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  เออเออเออมาไอเซอร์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 โอ้ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันมี trick นี้อยู่จริงๆนะทุกคนก็คือนั่นแหละ ออน อืม แล้วไปดันเขาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปด้ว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 ย ขึ้นรถ ไอเซอร์ไอเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงตาพี่เดี๋ยวมันถึงตาพี่เองเองเองเตรียมตัวเองเตรียมตัวเองเตรียมตัวเตรียมตัวไอเซอร์เตรียมตัวเตรียมตัวมามามาไอเซอร์ไอเซอร์ ก็เรียกว่าไอซุปเอ้าไปอืมดวงสวยเกินกดเร่งโทโปไปกดเร่งโทโปไป อู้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 ฟับอ่ะ ขึ้นรถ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  รีบรีบขึ้นรถเนี่ยโอ้ยมันยืนรออยู่เลย พี่มี trick แล้วไอเซอร์พี่มี trick แล้วพี่มี trick แล้วไอเซอร์ขึ้นรถมาไอเซอร์ขึ้นรถมาไอเซอร์ขึ้นรถมา โอ้ ได้ที่ไรอ่ะเฮ้ยทุกคนได้ที่สอง trick นี้ใช้ได้ trick นี้ใช้ได้พวกเองเอาไปใช้เลย trick นี้ใช้ได้นะสลับกันขึ้นรถสลับกันขึ้นรถคือเหมือนเราเราไปใช่ไหมตอนแรกอ่ะคันแรกไปก็พี่ว่าน่าจะใช้เวลาประมาณประมาณหกถึงเจ็ดวิอ่ะอ่ะประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะเวลาเราชวนคนอื่นขึ้นรถได้เนี่ยมันจะเร่งโทโบได้ด้วยนะ โอ้โหโคตรโกงโคตรโกงคิงนี้ มาเอาเหมือนกันอีกเอาเรามาเหมือนกันอีกไอเซอร์ไอเซอร์โอมาเอามาเมื่อกี้จะเป็นซูเปอร์ซูเปอร์ซุปนะฮะหรือว่าซุปเปอร์ปัก <laughs> ส่วนรอบนี้ก็จะเป็น โอมาปัก <laughs> ไหนอะทำไมเมื่อกี้มันใช้ก่อนได้อะเฮ้ยมัน bug เหรอเมื่อกี้ ปั๊บไอเซอร์ไอเซอร์ไปไอเซอร์ไปไอเซอร์ไปเออยิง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 ไอเซอร์ไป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 ไอเซอร์ไอเซอร์เอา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 สวยเอา เฮ้ยโทษไอเซอร์อืมพี่โดนถอดปลั๊กคอม เมื่อกี้ <coughs> มีคนถอดปลั๊กคอมก็เลยหลุด เองเอาลัมเบอร์ธาตุน้ำเดี๋ยวพี่เอาธาตุไฟไอ้เซอร์ <laughs> ไอ้เซอร์ไอ้เซอร์เปลี่ยนเป็นลัมเบอร์ธาตุน้ำเดี๋ยวพี่เอาธาตุไฟ combo แล้วหว่างธาตุตรงข้ามเว้ยเมื่อกี้ก็ซูเปอร์ซุปนะ ตัวที่สองก็อ่าโอโอมาโอมาปักส่วนตัวที่สามก็ลัมเบอร์นะ <laughs> ดูกันนะฮะว่า combo ตัวไหนเนี่ยจะแรงกว่ากันนะครับ <laughs> เฮ้ยรอบแรกเนี่ยเหมือนพี่ bug นะทุกคนพี่ใช้ ulti ของซุปได้เลย เฮ้ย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 เปิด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 เลยลัมเบอร์เปิดสวยพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาถึงเราต้องรีบใช้นะเราต้องรีบใช้อันนี้อันนี้นี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาลงตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ปังเออ ปั๊บปัง เฮ้ยขี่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 ต้องกดขี่ต้อง เดี๋ยวเห็นไหมทุกคนเฮ้ยอย่าติดอย่าติดคืออย่าติดคืออย่าติดคือ เฮ้ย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  มาเร็ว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 สุดยอดลัมเบอร์ขึ้นมาขึ้นมา เร่งเทอร์โบเร่งเทอร์โบโอ้ไปไกลมากไปไกลมากหรือว่าอยู่หลังมันอะ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บอันนี้นี่คือที่การขี่ระหว่างทาง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รีบมาเร็วรีบ รีบมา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  เราจะ ปุ๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ยเราจะข้ามตรงนี้ก่อนลัมเบอร์ข้ามตรงนี้ก่อนเออเร็วเร็วอะตึกตึกตึก ยิงยิงกันเลยยิงกันเลย เฮ้ยเราไป stun ตรงนี้พอดีว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเราเอาที่สองก็ยังดีนะเฮ้ยเฮ้ย ตึกตึกตึก อีได้ที่สองนะฮะเหมือนที่หนึ่งนี่เขาครองแชมป์อย่างยาวนานเลยนะตอนนี้เขาไม่ยอมร่วงจากแชมป์เลยว่ะ ตอนนี้ไอเซอร์ได้เปลี่ยนคู่กรณีไปแล้วนะครับ เอ่อจิรายะเองมีตัวไหนบ้าง เองมีนี่ไหมเองมีด้วงไหม มีด้วงไหมจิรายะมีด้วงไหมอุ้ยสวยนี่คือคลิกปักนะคลิกปัก <laughs> เตรียมพร้อมกดรถนะรถก่อนนะจิรายะกดรถก่อนนะเออแล้วเราค่อยเป็นตีข้ามข้ามโลกกันหุยหุย จิรายะกดรถกดรถจิรายะกดรถกดรถ ตัวอะไรวะมันสะบัดวะเมื่อกี้ทุกคนนี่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 พอมาตรงนี้ปั๊บ เอ้า เฮ้ยลืมไปว่าอุ๊บปั๊บจิรายะบินบินบินตามพี่มาจิรายะจิรายะเองอย่าไปข้างหน้านานเกิน อืออู อู ไอ้ ยามาเร็ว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  เฮ้ยมีคนยิง stun โอ้โหนานด้วยนะไม่เป็นไรครับ stun แล้วไงครับในเมื่อผมมีรถคันนี้อยู่กลัวอะไรอะครับ stun แล้วไงครับ stun แล้วไงครับ อู้อู้ จิรายะตามพี่ตามพี่มาอือ นี่นี่มามาขึ้นรถขึ้นรถจิรายะขึ้นรถขึ้นรถเอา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  ไม่กลัวหรอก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 เรามาเพื่อชัยชนะนะครับที่หนึ่งนะครับตอนตอนนี้เรามาเพื่อที่หนึ่งนะครับทุกคนเรามาเพื่อที่หนึ่งนะ ไปดิไปดิ อือสตันอีกแล้วจิรายะพาพี่ไปพาพี่ไป พี่มั่นใจว่าเราชนะได้ไปจิระยะไปไหม เฮ้ยเราเราเรากำลังนำอยู่ นี่ไม่เป็นไรเองสตันไปแต่ว่าพี่มีรถเจระยะขึ้นมาขึ้นมาเจระยะขึ้นมาสวยสวยเองสวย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 ลงตรงนี้เจระยะแล้วเรามาพุ่งเออแบบนี้เราจะไกลกว่าเว้ยเจระยะเร็ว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 เราจะชนะแล้วกดรถกดรถมันพุ่งผ่านไม่ได้ ไปเลยเจระยะไปเลยไปเลยฮะเฮ้ยมันโดนสตันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่หนึ่ง โคตรคลิกปักเลยอ่ะนี่เรากำลังสร้าง combo นะฮะว่า combo ตัวไหนเนี่ยจะเก่งที่สุด ทีนี่นี่มีตัวนี้ไหมไอเซอร์มีตัวนี้ไหมลิงอ่ะพี่มีเหมือนกันแต่เองมีตัวนี้ไหม มีไหมมีไหม ไอเซอร์สงสัยไม่มีนะฮะไม่เป็นไรละเอ้ยเรามีเหมือนกันเลยเดี๋ยวพี่เอาลิงเอาพี่เอาลิงพี่เอาลิง เองร่างนั้นพี่ร่างนี้ <laughs> ร่างธรรมดาไปเรามีทั้งอ่าซุปเปอร์ปักแล้วก็มีคลิกปักแล้วก็ตอนนี้มีวูปักแล้วนะครับ <laughs> วูปักบางคนก็บอกว่างอปัก <laughs> มามาไอเซอร์ไอเซอร์เปิด ulti ไอเซอร์เปิด ulti เลยนะบุ้งเลยนะบุ้งเลยนะบุ้งเลยนะไอเซอร์ไอเซอร์สวยไอเซอร์สวยสวยสวยอย่าชนเกลือไอเซอร์อย่าชนเกลือ เฮ้ยเดี๋ยวไอเซอร์เราเราอย่าเพิ่งใช้รถกันตอนนี้เดี๋ยวเราเราเราจะมาแบบทะลุผ่านก่อนเราจะทะลุก็ผ่าน ครับเออไอเซอร์ไอเซอร์มามามาขึ้นมาไอเซอร์เออเออเราจะไม่ใช้ทางโค้งนะเราจะมาใช้ทางออกตรงๆก่อนเออเพราะว่ามันเฮ้ยเฮ้ยดวงดีดวงดีอยู่ดวงดีอยู่ไอ้กดรถมีรถไหมมีรถไหมมีรถไหม สวยไอเซอร์สวยสวย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นจะเป็นวูปักนะฮะวูปักกำลังกำลังนำอยู่ยิงไปไอพีจียิงไป stun เฮ้ยมันยิงเรา มันยิงเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอเซอร์ไอเซอร์วิ่งมาไอเซอร์มาเร็วมาเร็ว เราจะมาใช้ทางโค้งแล้วเราไม่ใช่จะไม่ใช้ทางโค้งนะครับ ไอเซอร์ไอเซอร์ไอเซอร์เร็วเร็วพี่ stun ไว้ให้ไอเซอร์ไอเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเราเฮ้ยอย่าเพิ่งใช้เราเอ้ยจริงๆเราควรห้ามใช้ก่อนเราจะพุ่งข้ามนี้ก่อนไงไอเซอร์ถูกไหมแล้วเราค่อยมาใช้ทางนี้เห็นปะมันเราจะวิ่งทางโค้งมันไกลกว่าไง เออเออ มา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 ไอเซอร์ไอเซอร์ ศึกเทพเจ้าลิงอือไอเซอร์มาไอเซอร์มาเร็วไอเซอร์มาเร็ว เฮ้ยเชื่อพี่ไอเซอร์เดี๋ยวเราจะมาเออแบบนี้อืมเออแล้วเราเดี๋ยวเราเก็บจุกไว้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 ไอเซอร์อย่าเพิ่งเราเก็บจุกไว้ อืออือนี่นี่จุกไว้ตรงนี้เฮ้ยโอ้โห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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้โห โอ้สวยแล้วครับทุกคน เฮ้ยไม่เป็นไรไอเซอร์ไอเซอร์ไอเซอร์ไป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 เร็วเร็วไอเซอร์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  ไอเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดรถพี่พี่กดรถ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 ไอเซอร์ไอเซอร์ขึ้นรถ อุ้ยทุกคน พี่ได้ที่สองนะฮะพี่ได้ที่สองซึ่งอีเราคาดเคลื่อนที่หนึ่งก็ตอนนี้นะฮะอ่าเป็นคลิกปักนะที่นำอยู่วูปักยังไม่นำนะ เฮ้ย ตัวนี้นี่ผมขอตั้งชื่อเองนะครับผมจะตั้งให้ว่าเยปักครับ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรซิ่งต่อ เรากำลังจะนำที่หนึ่งนะครับไอเซอร์อู้ อู้อู้ เฮ้ยเฮ้ยปั๊บเฮ้ยโอ้โหทุกคนสวย เฮ้ย เฮ้ย